สวัสดีทุกผู้ชมด้วยเองนะครับนะนี่ผมอยู่กับผมเองนะครับนะวันนี้ผมจะมาเล่นแมปฆ่าตัวตายนะคะหุ้ย รถขยับได้ครับรถขยับเองได้ ไปหมุนเป็นวงรอบ จันทร์ เอา บังเอาตายเลยเป็นไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เอาคุณผู้ชม แอะตายคนไหน อ้าวกระเป๋าเนี่ อะไรเนี่ยเพื่อน บักกระเป๋านี่ ใช้ผักเหรอเพื่อน ผักเหรอผักเองแล้วกันโอ้ยน่าทิ่มน่าทิ่มมากโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราต้องไปอย่างช้าๆนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้สึกมันมีเลือดใหญ่อยู่ด้วย โอ้ตายตายตายโอ้โอ้โอ้ข้างล่างมีหนามด้วย ที่ผมบอกว่าข้างล่างมีหนามก็อาจจะไม่เห็นนี่ไหมล่ะหรือเห็นละ วิ ดูดิดูคอมันยืดออกมาแล้วเป็นแบบ เป็นเลโก้อะ อะไรอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเข้าอะไรเนี่ยโลอะไรเนี่ยอ่านไม่ถูกเลยครับ ยาฮูเอาที่ไปแล้วว้า โอ้ยตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดน เนี่ยที่เราตกมันไม่ตายอะไรเนี่ยเฮ้ยเงินครับ เคส เฮ้ยอะไรอะเคส ถ้าอยากได้ตังค์อะ วัด โอเค ตอนนี้ตอนนั้นตอนนี้ อยู่ข้างล่างอะมันอยู่ข้างล่าง เอาตายเอาตาย คืออะไรอะ นี่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไร คือผู้หญิง แต่ไกลเองกะ โอ้ my god มีให้ดูมีโรลเลอร์โอ้เฮ้ยไม่ใช่ผมเห็นอะไรอย่างนึง คือมีดนะครับมี คืออะไรวะอ๋อเราเอาคอไปจับ หั่นคอขาดเลย ไอ้ดาบนี่เนี่ยเคยดูนะ จำเหรอได้จำละ มีการจำ อยากจบไปดูว่ามันจะเป็นแบบนี้ด้วย เคยลองจบไปดูกันโอ้ยทิ้งตูด ตาย ดูเลือดผมสิไม่ใช่เลือดผมหรอกเลือดคนอื่นเขา ตาย สนุกไหมครับคลิปนี้โอ้ยผมบอกแต่ว่าทุกผู้ชมว่าสนุกไหมครับคลิปนี้ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว อะไรกันวะ คุณผู้หญิงไม่น่าเฮ้ยผมเห็น ปวดขาเลยดูผู้หญิงฝาผมมาปวดขาเลย คลิปนี้ ไม่มีอะไรเลยนะ โอเคคุณไปละ มาอ้าว หายแล้ว ลานวิ่งเงียบเอฟกระโดดกระโดดตรงนี้คืออะไรวะ อยากรู้แต่ลงไปดูดิ ตายแล้วไม่น่าลงไปดูเลยคอค่ะเด็ก อยากไปไหนผมอยากไปว่ายน้ำไหมพี่ชมอยากว่ายน้ำกับผมไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย The Back Room The Back Room ผมโผล่ The Back Room ชิบหายแล้ว The Back Room The Back Room ชิบหายแล้วต้องหาทางออกให้ได้ครับ The Back Room The Back Room เนี่ยดูดิมันเป็นภาพเหมือน The Back Room เลยอะชิบหายแล้ว The Back Room ชิบหายแล้ว The Back Room พี่ชมรู้จัก The Back Room ไหม โอ้ The Back Room The Back Room ผมโผล่ The Back Room ผมเห็นอะไรอยู่อะเนี่ยตรงนั้นอะ The Back Room ครับ The Back Room อะไรเนี่ย The Back Room ไม่มีที่สิ้นสุดสิ้นสุดอะไรเนี่ย เหลือเคสบ้านเธออะ เพื่อนเมื่อ The Back Room The Back Room The Back Room เจอ The Back Room ด้วยมันไม่มีที่สิ้นสุด เฮ้ย ไม่มีครับเอ้ยอันนี้ ที่สิ้นสุดของมันเหรอ ไม่น่าเลย เราไม่น่าตกเลยครับคุณผู้ชมตายว่ะเอ็กดี ตายคุณผู้ชมรู้จัก The Back Room ด้วยครับและคุณผู้ชมไม่รู้จัก The Back Room กด1นะครับแล้วคุณผู้ชมรู้จัก The Back Room กด2นะครับ นี่อะไรเนี่ยกระจกเหรอ ทำไมอ่ะไปแล้วโอ้ย The Back Room ผมอยากตก The Back Room ไปอีกอะ The Back Room มาอยู่ที่ไหนอะผมอยากรู้ อยากตกไป The Back Room นะครับ ตกไปเมื่อกี้ผมตกไปตรงไหนอะ คุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์ว่าพี่ตกไปตรงว่าไม่ได้พี่ดิผมไม่ได้พี่หรอกผมเป็นน้อง คุณ ผมคือผมตกไปตรงไหนอะ ตกตรงไหนว่าอ๋อตกไปสระน้ำใช่ไหม ลองดูที่ว่าสระน้ำจะมีตัวอะไรบ้าง มีข้างล่างคืออะไรอะ The Back Room อีกแล้ว ข้างล่างมันมุดได้นะไป The Back Room เลย เอ้ยแป๊บนึง ขึ้นได้รู้ว่าขึ้นไม่ได้ ว้าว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 อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตกจะเป็นที่สระน้ำ โอ้ยโอ้ย โอ๊ยหลุดแล้ว ขอไปด้วยอยากไป จะดิ่งโอ้ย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 จะดิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะดิ่งโอ้ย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  โอเคออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยแต่ยังจะเด้งอยู่ดี อ้าวนอนอะไรเนี่ยนอนทิ้งขว้างบารัตะกอย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะปีน ยังไม่ได้ปีเลยอ่ะเป็นอะไรเนี่ย ไอ้เดี๋ยวผม <laughs> บอกแล้วในเมื่อไม่ โผล่ The Backroom อีกแล้วใช่ไหมผมจะโผล่ The Backroom อีกแล้วใช่ไหม The Backroom ผมกลัว ผมอยากโผล่ The Backroom เนี่ยกูว่ามันเป็น The Backroom มา เราเลิกดีไหม อ้าว ไหนอะ ผมอยากนี่จะปาลงนี้จะปาลงนี้ได้ไหม ผมอยากเข้าไปในนี้ ทำไงอ่ะ นี่ไงเข้ามาได้แล้ว The Backroom ครับเนี่ย The Backroom ดู The Backroom ดิ มันน่าขนลุกทักดีอ่ะ คืออะไรวะ โอ้ The Backroom ที่หมายว่าหมอ The Backroom อีกแล้วตายดีกว่าทำลักตาย นี่คือสำลักตายนะ ขอลงไปในนี้ได้ไหมโอ้ยโอ้ยจิ้มตูดโอ้ย เอามือหายไปสร้างเงยเงยอ่ะ มือหายมือหายมือหาย มือหายเจ็บมือไหมดูอินไดก้าไม่เจ็บ ไม่เจ็บจะตายไปละ เอาจำอีกแล้วอ่ะผมจำได้นะผมจะจำนะโอเคคุณจะจำ จะจำอ่ะแล้วทำไมโอ้ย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 เจ็บเมื่อกี้ก็บอกว่าจะจำไหม จำ โอเคอ๋อสปา เมื่อกี้ผมปืนไงนะ เมื่อกี้ผมเกิดตรงไหนนะเฮ้ยบ้านอะไรอ่ะบ้าน มีกลวยใช่ไหมกลวยเขาเรียกว่ากลวยเหรอ แป๊บนึงผม โผล่ The Backroom อีกแล้วผมเบื่อแล้วว่าดูว่าผมอยู่ในนี้ไหมข้างล่าง The Backroom คือไงผมจะโผล่ไป The Backroom แล้วเนี่ยเพื่อนมี The Backroom ไหม The Backroom The Backroom จากที่หนึ่งนะเฮ้ยเขาเสียใจครับท่านผู้ชมผมได้เสียใจเหมือนกันแต่ผมพิมพ์ว่า พิมพ์อะไรดีอะไม่ต้องพิมพ์หรอกมั้ง The Backroom อีกแล้วเพื่อนเรามาโผล่ The Backroom The Backroom ไม่มีที่สิ้นสุด มาเลยค่ะ นี่คืออะไรเนี่ยเกาแดงชอบ ตายเลยอย่างทีเดียวตาย ให้จำอีกแล้วใช่ไหมเพื่อน เอาขอจำอีกทีนึงได้ไหม พอละดูนะยูผมจำนะ โรลเลอร์เอาจำดิดูนะ 5 โล ดูตูดแล้วเนี่ยโดด โอ้น้ำแหลกเหมือนกันนะเนี่ย อยากรู้ว่าไอ้ข้างล่างมันมีอะไรมันมีที่สปาวรถไหมสปาวรถอะสปาวค่ะ ไปแล้วสไลเดอร์ไปแล้วโอ้โห โพ The Backroom ดูนะทางนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเมื่อกี้หัวทิ่มอะครับ แขน ไปโผล่ The Backroom ผมอยากรู้ว่าตรงนั้นคืออะไรอะ ไปไปไป วิ่งได้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผมอยากรู้อันนี้เขาเรียกว่ากลวยใช่ไหม เฮ้ยมีรางวัลด้วยรางวัลที่หนึ่งโอ้โห อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยรูป อะไร โท ไอ้โทมึงมาได้ไงเนี่ยไอ้โท อะไรโทบี้เหรอโทไอ้โท มาดิเนี่ย เสียงอะไรวะ ทีวีตอนดับจีตอบ ตอนดับ ผมอยากโผล่ The Backroom อ่ะ นี่คือที่นั่ง เพื่ออะไร เสียงอะไรอ่ะ เสียงบ้าอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ยห้องอะไรอ่ะเจ็บนะ เราต้องมีกุญแจเพื่ออ้าว ฟังหน่อยดิ ฟังไม่มีเสียงอะไรครับ เสียงอะไรของแก รูปภาพอะไรเนี่ย มาริโอเหรอ ใช่มั้ง บ้าอุตส่าห์เฮ้ยแซน อะไรเนี่ยไพ่อะ ไปละ อยากขึ้นกลวยยังเลยอ่ะ มาละไม่อยู่ไม่ได้อันนี้คือแซนนะครับแซนหัวกระโหลกแซนแล้วผมอยากรู้ว่าไอตัวนี้มันมาได้ไงเนี่ย ฟังหน่อยนะ เหม็นปาก ผมอยากรู้ว่าจุนแจมันอยู่ไหนเนี่ยจุนแจมันอยู่ไหนเนี่ยผมอยากเข้าไปในนี้มากเลย จะอยู่นี่นะ เห็นเฮ้ย ผมกดได้ กดแล้วแล้วมีอะไรอ่ะมีมาริโอโผล่ขึ้นมาหรือไง ไปกว่า ผมอยากใส่หัวแซนมากเลย ฮะ อะไรพูดอะไรของมันอ่ะ หมดแล้วบ้านนี้ เรื่องที่ผ่านมาผมตายก่อน เฮ้ยผมทำไมผมยืนเฉยๆอะ เสียงเหมือน อันนี้คือจะจบนะครับอย่าไปใกล้มันนะ แล้วอย่าไปใกล้ดูหน้าผมเมื่อกี้ดูหน้า เพื่อนมาที่ตรงนี้นี่กันหน่อยไม่ฟื้นหรอกหน้าหัก โอเคเฮ้ย โอ้อันนี้อีกแล้วครับคุณผู้ชมไป The Backroom ดีกว่าว้าโอ้ยโอ้ย The Backroom ตายพร้อมกันเลย มี The Backroom ผมอยากไป The Backroom อีกครั้งนึงไปเพื่ออะไรอ่ะ กระโดดบงล้อนะครับกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆตั้งแต่มันจะตกแล้ว หน้าทิ่มกับพื้นเลยเหม็นไหมล่ะ เพื่อนตายแล้ว แต่รู้ไหมว่าฉันเนี่ยจะเป็นผีแล้วนะจริงนะจะไม่เชื่อไอ้คนนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ ไหมว่าฉันจะ เห็นนะอันนี้ศพของใครเนี่ย ไม่รู้ลงไปแล้วกัน ศพของลูกอินทอยก้านะครับนี่ สวัสดีเพื่อนวันนี้ ตายกว่าโอ้ยมันเอาไม้ตะบองมาตีผม มันชักมันชักมันชักเฮ้ยคุณหมอคุณหมอช่วยผม คุณหมอคุณหมอ ผมตายแล้วคุณหมอ ตายแล้วเรื่อยอยู่แล้วตายแล้วเว้ย เพื่อนเพื่อนไปกับเราแล้วเราไปด้วยเราไปด้วยโอ้โหเพื่อนไปแล้วว้า ตก ตรงนี้ตายแล้วเนี่ย อาจจะตกแล้วจะตกแล้วเอาตกได้ตายเลย เว้นอะไรให้เขาด้วยครับคน โอ้ ตายเร็ว เหลือตาย สำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายโอ้ ตายเลย